เนี่ยสติอะค่ะเป็นปัญญาที่ดีเนาะแล้วก็จริงๆแล้วนะคะเอ่อถ้าเป็นไปได้เมื่อเมื่อกี้ที่บอกไปว่าถ้าเด็กอะค่ะเล่นโทรศัพท์อะก็คือถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากให้ให้ดูทีวีทั้งโทรศัพท์ ทีนี้นะคะวิธีการส่งเสริมพัฒนาการในเด็กในช่วงของปีครึ่งส่งเสริมยังไงได้บ้าง หนึ่ง อ่านนิทานให้เด็กฟัง สอง จัดหากิจกรรมที่เหมาะสมกับวัย สาม นะคะ หาของเล่นนะคะที่เป็นอุปกรณ์จริง อย่างเช่นแบบพวกพลาสติก หรือว่าอุปกรณ์อะไรภายในครัวค่ะที่ที่สามารถใช้ได้นะคะเนาะส่งเสริมพัฒนาการนะคะในด้านความคิดสร้างสรรค์ อาจจะให้ลูกระบายสีวาดรูปนะคะ ให้เขาแบบวาดเองระบายเองนะคะ แล้วก็ให้ลูกจินตนาการแล้วเราก็ถามเขาว่าสิ่งที่ลูกวาดหรือระบายเนี่ยคืออะไรถามเขาได้เขาก็จะอธิบายแล้วมันก็คือเกิดการจินตนาการได้นะคะ แล้วก็ให้เด็กอะค่ะเล่นกับเพื่อนวัยเดียวกัน ถ้าแบบแถวบ้านไม่มีเราอาจไปสนามเด็กเล่น แต่ช่วงนี้ก็คืออาจจะระวังบ้างเพราะช่วงนี้มันเป็นโควิดนะคะ ต่อไปเราอาจจะซื้อพวกอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับพัฒนาการ พวกจิ๊กซอว์พวกต่อต้นไม้พวกพัฒนาการนะคะเนาะหลายๆอย่างเนาะมันจะทำให้เกิดเอ่อเด็กเนี่ยสติอะค่ะเป็นปัญญาที่ดีเนาะแล้วก็จริงๆแล้วนะคะเอ่อถ้าเป็นไปได้เมื่อเมื่อกี้ที่บอกไปว่าถ้าเด็กอะค่ะเล่นโทรศัพท์อะก็คือถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากให้ให้ดูทีวีทั้งโทรศัพท์ แต่ถามว่าถ้าถ้าพ่อแม่ค่ะอยากให้เรียนรู้ตรงนี้ก็คือได้นะคะ ก็คือ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเนาะค่ะ ทีนี้อยากให้มาดูถึงความผิดปกติของพัฒนาการนะคะ ในช่วงของปีครึ่งเนาะหรือว่าหนึ่งปีหกเดือน ความผิดปกติมีอะไรบ้าง หนึ่ง เด็กเดินไม่ได้ สอง ไม่ชี้สิ่งต่างๆให้ดู สาม ไม่รู้ว่าสิ่งของที่ใช้ประจำวันเนี่ยคืออะไร ใช้เพื่ออะไร แล้วก็ไม่สามารถที่จะเลียนแบบท่าทางได้ แล้วก็ไม่สามารถที่จะเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆได้นะคะ เรียนรู้ได้แค่หมาม้าป๊าไปแค่นั้นแต่อย่างอื่นคือไม่ได้แล้วนะคะเนาะแล้วก็ไม่สามารถที่แสดงความสนใจนะคะ อะไรได้เลยเนาะสูญเสียทักษะบางอย่างนะคะ อันนี้ก็คือเป็นพัฒนาการนะคะ ในช่วงของเอ่อหนึ่งปีหกเดือนนะคะ หรือว่า สิบแปด เดือนเนาะก็เดี๋ยวยังไงเรามาเจอกันนะคะใน อี พี หน้านะคะ อี พี ที่สองนะคะ จะเป็นเด็กนะคะ อายุสองขวบนะคะ ว่าพัฒนาการแต่ละด้านนะคะเอ่อน้องจะต้องทำอะไรได้บ้าง และวิธีการส่งเสริมคืออะไร ความผิดปกตินะคะ ของเด็กอายุสองขวบนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ไว้เจอกัน อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ